สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่ที่ฮักแพงหมดสู่คนสู่คน
ก็เงิน
สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง
เออ
ช่องบ่าว ภูไทพี่น้องเอ้ย กินส้มหมากม่วงเด้อพี่น้อง
พกฟ้าได้
ม่วงซี่พี่น้องเอ้ย
เป็นพัดลม
ม่วงซี่ ม่วงซี่ ม่วงคิ้วพี่น้อง แจ่วคือเหนียวตุ้ยๆ บ่เป็นตาเผ็ดเนาะ
สิกินแซ่บบ่สิกินเผ็ด
ว่าอยากกินเผ็ดได้ข่อย
ให้กินเผ็ด เอาหมากพริกมาใส่อีกกระปุกหนึ่งเนาะ
อ่ะ เอาเลยบาดนี้ เอาแล้ว
สบายดีพี่น้อง
ส้มเด้อพี่น้องเด้อ
กินส้มมะม่วงพี่น้องเอ้ย มะม่วงน้อยพี่น้องเอ้ย ยั่วๆ พี่น้อง
เอากินนะแม่ของมันออกเถอะมันเสียแล้ว
เอาอันนั้นมาเด้อเฮ้ย ของลูกชายจ้ะ
เอาหยัง
แก้วมังกร ลูกชายกินแก้วมังกร
นี่ยืนใส่แก้วมังกรนะ
นี่เด้
ยืนใส่
นี่เด้ นี่
พ่อไปมึงลุยไป
ห้องก็ไป พอ พอ
พ่อไปบ่
หยอกเอื้อยเพิ่น
อ๋อ
แบบมันใหญ่เลยส้ม โอ้โห เห็นบ่
เห็น
เห็นอยู่บ่
บ่เห็นดอก
เห็นเนี่ย
เห็นบ่
บ่นะ
เปิดเสื้อหอย
สิเห็น
นี่มันถอยเล่าแล้วจะ
ปิดไว้ได้เลยกันเห็นอะไรกัน
บ่ มันจำหนึ่งเขาก็มี ช่องเขาก็มีอยู่
บ่ยังบ่
มันบ่ได้โหลดดอก อัด
ใช่อยู่บัวนะ
ใส่สองหัวสามหัว
ใส่ไม่หลายนะกว่า มันจะเผยแขวนะ
กันใส่อันนั้นบ่เค็ดแข้วบ่
มันบ่เค็ดแข้ว
มันแพ้กันบ่ เออ เอามากินกับเลยแล้ว ยำกินแล้ว
บ่แล้ว เขาขาเช็ดหนาปลาชุบใช่ไหม โอ้ย มันเหนียวดิ
เอากระบอกมันเช็ดเหนียว
เอาสิเหนียวเด้
นี่พี่น้อง ใส่หอมแดงนะ หอมแดง สังเกตหอมแดงบ้านเขากระตุนไปได้นี่เด้อ
แม่นหอมแดง
ไป
มันมีหัว
ป้าขอทางนั้นก็ได้ ที่นั่งทางนี้ก็ได้
ยังคือซอยจืดเลย
นายมึงนั่งนี่ ไปไปไป จะกล่องเต็มๆ เท่านั้นนะ
นี่ซอย ซอยยังไง สวัสดีพี่น้อง กินหมากม่วงพี่น้อง หมากม่วง
พี่น้อง
ม่วงซี่พี่น้อง
เบิดบ้าน
บ่แต่บ้านเฮา
กินเบิดบ้านได้นี่
ต้นเดียว เบิดบ้านมีต้นเดียว
มันคึบมันคิมใช่ไหมครับ เอามีเมื่อสั่นกัน
ครึ่งสั่นหนึ่งเอาบ่
ครึ่งครึ่งใหญ่
บ่สม บ่แม่น บ่เผ็ด
บ่เผ็ดบ่ เอาพริกมากัด
อุ้ยอุ้ยตำคือจอก โอ้ย เอาคือขา
ฮักอยู่ เอาแล้ว
เดี๋ยวนะขอยาหรอก
จะเอาหยังเฮ้ย
กินรสได้ขอยา กินมาล่าหน่อย มันคือสิ
มาใส่แล้วมันจะกินอีก โอ้โหกันนะทุก
อุ้ย ไปหัวป้า แล้วคนป้าเขาก็เห็น เขาเห็นป้า
เห็นบ่
น้อยก็ลูกป้า
มันจะตกหอว่าประเทศลาวก็บ่ได้
ปวดหัวเลย
ต้องหาไปใหม่ๆ
มื้อนี้
ใจไม่ได้บุญได้ใจแบบนี้เผ็ด
คือใจคอยเพื่อน
เขาจะกินเผ็ดโพด
นี่หมากมันใหญ่นะพี่น้อง
เป็นแต่มื้อนี้กินส้มได้ เรากินนะ บ่ได้ออกได้นะ มันกินทางนี้เลย
เจ็บท้อง
กินทั้งอันกาบหยังก็แกนในมัน
เจ็บท้องบ่
มันสิเป็นหยัง
จังบ่เจ็บท้องเขาอะไรนี่ ถ้าก็ออกไปซื่อๆ แล้ว นี่เขาผ่ามันแก่
แต่บ่เข็ดแข้วอีก
อยากจ้ำมึงไง
เยก้อยไหม้แล้วบ่ครับ อยู่นะ
ไรดอก
ก้อยให้ละก้อย
ไม่จมอยู่เหรอบ่แม่น
บ่
บ่ได้ใช้
ตำผักเทียมผักหวานตำ
กัดปาก
ใส่กันแล้วก็น้ำตาลลง เทียมพร้อม
มันเข้ากันเนาะ นั่น
โอ้ย ชม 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 พี่ชม ชม ชม
กินสองเบื้องบัดกินข้าวได้อยู่บ่
บ่แล้ว
กินสองเบื้องเลย
กำลังสิฮอดอาหารเพล เพิ่นจะกินส้มก่อนแล้ว
ได้อยู่ ทางแดงดำได้อยู่
บ่ทันได้ถามเลย
บ่ถาม เขามาแต่เฮิงแล้ว
บ่เห็นนะ เขาอยู่ถ้ำ
มาเพิ่งเลยแหละ เบิ่งคัก เขามาแต่สร้างวงกบไปให้เนาะ
นึกว่าสร้างเลย
ไปละ
เท่าไหร่
โอ้ย 500 กว่า
ห้าก็หก ตัวหก ใช่หก หกไงนะ หก เอาหน่อยหา
บ่อยู่หก
พี่บุญช่วยตอนใหญ่ดี
งงเจ็ดหน่วยนะ 500 มันก็ 700 มันก็ไปซื้อในห้างโดยตรงเนาะ
สร้างเขาเฮ็ดโรงงาน
เฮ็ดเขาก็ไปเอา
แม่น อันนี้
อันนี้เราสร้างหม่องมันเนาะ
แม่น เราเฮ็ดแล้วอะ นี่ค่อยๆ แล้วไปส่งแล้วอะ มาผูกแถวห้างใหญ่นั่นเนาะ แต่แม่นข้าแล้วก็กำไรเนาะ
เออ
200 แล้วเขาเอา
เขาแกไปส่งเขาขายต่อ
แม่นก็
แกส่งก็สมมุติว่าอันนี้ แม่น 500 เขาไปขาย 700
แม่น
เอาคนเลยแม่
คนละแม่
ใช่แล้ว มันสิหมดก่อนป้า นี่ก่อนไหม
มันกินแก้วมันก่อน
สุกจับไว้ทาง
จะควงสั่ง
อันนั้นห้า อันนั้นสอง ประตูใหญ่สอง เก้า
เริ่มสิเข็ดแข้วแล้วพี่น้องเอ้ย กินไว้โพด อันละคำละคำนะข่อยเฮ้ย จะไปคือจะยอมบ่ น้อยหรือใหญ่ก็คำนะ เต็มคำนะเห็น
เอาคือเอาคือ
บ่ได้ ถ้าตุนแล้วกัดกินได้นี่เนาะ
มันก็กัดคำเดียวนี่ เข็ดแข้วตั้ม เอ้ย บ่ได้เรื่องแล้วพี่น้องกัดนะ เออ
เอาข้าวเนี่ยตัดหัวปุดนี่ ตัดหัวเลยนะก็ชี้ลงโลด ชี้กะมากันเนาะ
แจ่วใส่ ไปแล้ว
คันคอ
ไปเลยพี่น้อง
ถอยละ
กินทำแล้ว ไปแล้ว
เอาลูกชายจะไปแล้ว ไปสิยับเขามันยังนะ
มาลูกชาย
เพิ่นผัวใส่ผักบัวนะ เขาขูดอยู่บ่ได้ผักบัว
แม่นบ่ได้กินแล้ว แล้วเราบ่เห็นไหม ไปทางมือไปแค่นั้น
ข้าวปอกเปลือกสมอะไร
กินแม่ค่อยคาเครื่องได้กินทั้งแกนมันบ่ขาดดีเด้ กินให้รวมมิตรนะ กินไปโลด อย่างบวบๆ
เบิ่ง
เลย
แล้วพอเราแล้วก็ว่าเราใส่เราแล้ว
กินแล้วทั้งเนียงทั้งเนียงมันน่ะกินนะคักเด้อ มื้อนี้รสชาติส้มปานใดเด้ อย่างบวบๆ ไปเลยแล้วข่อย
บ่ปอกไม่ดังเปลือกนี่ส้มแฮง
บ่ไหว
ส้มเด้อเดี๋ยวนี้เนาะ
ส้มบ่
บอกเปลือกให้กินบ่ได้ส้ม เดี๋ยวกิ้วคือว่าแล้ว มันก็กินอยู่ แล้วก็อยากแห้ง โอ้
จะก้าวกินบ่เห็นเจ้ากินส้มนะ
วันนี้ นั่นแหละมันคิดว่าอยาก
มัน
เลยสร้างให้กับเมื่อกี้นี่
อันลงต้นว่ามื้ออื่นพู้นแล้วว่ะ
คือบ่ได้ คือบ่ได้เขาสิมาให้ชาย
ยังทันได้สั่งอยู่นะ แล้วเราก็บ่ทันได้สั่งอีก
โทรหาลุงตวน คิดลุงตวนสั่งให้
บ่ได้ บ่ได้มีใครสั่ง
บ่มีไผสั่งก็เลยสั่งก็นอนถ่าซื่อ
แล้วก็บ่ทันสั่งอีกตอนนี้ก็
ยัง
เอา
บ่มีเบอร์ บ่มีเบอร์
ใช่ว่าอยู่กับน้องมีเนี่ย
รถใหญ่ เอารถน้อย เงินบ่พอ
ใหญ่มี 3,000 ใหญ่ 3,000
เนี่ย แต่แค่นั้นก็ติ้นเขาบ่ส่งบ่ น้อยแฮงบ่ติ้นน่ะ เอา
ติ้นคนใด
อันนี้มันหุ่นยังช่างถึงใดกันเลยน้องยอกอะ
ดำ
ดำน้อย
ดำน้อย
เอาไปด้วย
ไปใช้บ้าน
มื้อนี้แม่สิได้กินบ่คะเนี่ย
ไปใช้บ้าน
เอามาแก้วมังกรให้ หาเมื่อวานนี่ต้องห่อก่อยเผ็ดกว่านี้ กินคู่มื้อพี่น้องเอ้ย ส้มก็ได้
แซ่บคู่มื้อ
กินคู่มื้อก็แซ่บคู่มื้อ หมากม่วงก็ยังหลายอีหลอ ใครอยากมาเอาโลด ที่บ้านใหม่พี่น้องเอ้ย
บ้านใหม่น้องบ่าวไป
มาซื้อเอาก็ได้เด้อ
ไม่ซื้อดอก
มาให้ซื้อบ่ ปกตินะ คันปีแรกนี่นะ หมากหนึ่งยังบ่แตะ เพราะมีหมากม่วงงานนะ ม่วงกระซอเนาะ เอากินนะ
อันนี้เบิดบ้านใหม่มากินนี่
บ้านใหม่บ้านโศกเขามี
มาโลด ถ้าอยากได้ บ่ให้ซื้อดอก มาซื้อๆ คะแนนมาต่อยเอาเอง
งั้นว่าให้ต่อยให้เขาอีก
บ่แล้ว
กินมันนี่ มันกันคือว่าท่านใหญ่เนาะ กินเป็นเดือนเนาะ เดี๋ยวพอเดือนกินมาเนาะ
บ่แล้ว เขากินนี่แต่เขาเฮ็บนี่เฮ้ย
มันจ่อมันแล้วเขาเริ่มกินโลดได้ เริ่มกิน จักไผพากินก่อน
รอบแรกเนี่ย ลุงไล่
จักไผกินก่อนหมู่
ลุงไล่ยังวะ
อ๋อ ลุงไล่บ่
ลุงไล่เรากินบักจอยมันก็อ่างป่าเด้ แล้วก็พากันกินมาเลยแล้วบัดนี้ โอ้โห ย่อย
มื้อนี้ก็บ่าวมีเอาไปมื้อนี้
ของหมูใหญ่นะ เครื่อง
เพราะว่าเขาบ้านคึมเขายังนั่นแหละครับผม
เอ้า ในเราเขาไปเป็นมันขึ้นได้เงินได้ตัว ในเรา
เอาไปขายที่ตลาดบ้านคึมจ้ะ
เขาขายบาท
แล้วเห็นโพสต์ถามหาหมองที่อยู่
เนอะ
กินคึม
จะโพสต์นะ เออ เพิ่นโพสต์ขายเหรอ
มึงก็บ่โพสต์ขายซั่นนะ
มาบ่
ตลาดวันอาทิตย์ เอ้ย ตลาดวันอาทิตย์บ้านคึม มะม่วงซี่ว่าสิ
เอ้ย มาเอาเลยขาย
มาละถุงละ 20 บาท 20 บาท
แล้วคันทง แล้วอะไรสักทงหล่นแล้วเลย ถ้าพาอยากได้
20 บาท 20 บาท
ถ้าเจ้าโพสต์อยากได้ปานนะกะ
ถุงละ 20 บาท
ให้ต้องห่อไปส่งเลย หันอยู่นี่โดนแล้ว เออ เจ้าขายเครื่องออนไลน์ ไล่ม่วงเลย
ม่วงเต็มต้นอยู่อะ
แล้วคัน
คันมาเอาเองก็มาเอาเอง บ่เอาเงินไปสิ
คันไปส่งนางทงแล้วเท่านั้นเท่านี้
คันไปส่งทงละ 20 บาท คันมาเอาอยู่เฮือนก็เอาเองโลด
ตัวเองก็ 10 เท่าไหร่ 20 บาทคือเก่า
บ่เอา บ่เอาเงินเนี่ยว่าคันมาเอาอยู่เฮือนนะพี่น้อง
โอ้ เดี๋ยวเขาสิมาเอาหมดแต่วันนี้ <laughs> จะว่าบ่ได้กินเนี่ย
ของกินเลย เงินเราก็เบิดแล้ว
มันคันมาเอาสร้างโลดสิส่งให้ ส่งคนนี้ว่าก่อนมา
ไปมานะ ลุงไล่บ่ แม่นบ่ บ่แม่นข้าวหมกม่วงเฮ้ยเนาะ
หึ
ตัวอยู่ทางนั้น
มาเอามะม่วงอีกแหละ
ลงไว้ ลงไว้ ลงไว้
บ่ ผู้เจ้ากินตั้งนี้ทั้งนั้นก็มาเอามะม่วงแล้วว่าแต่สิโพดกาย
ยัง ที่แรกนี่บ่ได้กินมัน
ส้มบ่ยอง
กัดเลย
จักข่อยคือกินนะ คือว่าธรรมดาเด้ บวมๆ
บ่ คันบ่ได้เปลือก เปลือกของบ่ส้ม
บ่ได้ปอก กัดกิน
คันกัดแล้วแคดแขวยังวะ อย่ากัด
ต้องบ้วนกะโลด แบบบวมๆ กะโลด
ทำบ่อนหรอก
แม่นอยู่
หยาบ
เค็ดแก้วบ่สองข้าง
เออ ลูกชายก็ให้พี่น้องเอ้ย
ขอบุญให้เฮ็ดยาก ไปหาเลือกเอาแต่หมากใหญ่มันมื้อนี้นะ
ไปก่อนพี่น้อง
เก่าก็เอาหมาก
ลูกชายสอบพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้า สบายดี